ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่ม กล่องสุ่มเค้ก กล่องสุ่มลาบูบู เราไม่รู้ว่า เราจะทำได้ไหม แต่ว่านี่กล่องสุ่มเค้กไปก่อนละกัน นี่ยังมีสีอะไรอยากได้ secret นะคะ secret คือสีน้ำตาล นี่คือ เราทำเอง เราเย็บเองนะคะ มาเริ่มกันเลย กินน้ำก่อน นี่นะคะ อยากได้ secret ถ้าไม่ได้ secret ก็ขอให้ได้สีแดง มาเริ่ม โอ้ยมีข้างในให้ฉีกอีกเหรอ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉีกก็ฉีก หนึ่งสองสามปุ๊บ แกะลอกอันนี้ออกนะคะ ชู นี่ออก โอ้ยากมาก หนึ่งสองสามจะได้อะไร ไว้ โอ้ย secret มาไหมอ่ะ Secret secret ได้อะไร โอ้ secret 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 สีน้ำตาล ชอบจัง ชอบจังเลย ชอบจังเลยกล่องสุ่มอันนี้ชอบมาก เราจะมาทำกล่องสุ่มเค้กอีกนะ บ๊ายบาย วันนี้ขอจบแค่นี้ นะ บ๊ายบาย